ผม สวัสดี ชาวราชบุรีที่น่ารักทุกท่านครับผม เขาบอกว่าคนจังหวัดนี้ส่วนมากจะหน้าตาดีครับ ซึ่งตัวผมก็คนจังหวัดนี้ครับผม ครับสวัสดีแฟนคลับพี่ก๊อตนะครับผม ครับผม นั่งหน่อยครับ ได้ครับสวัสดีแฟนคลับพี่ตั๊กแตนด้วยนะครับผม แฟนคลับพี่ก๊อตขอเสียงหน่อยครับ อืม แฟนคลับพี่ตั๊กแตนครับขอเสียงหน่อยครับผม แฟนคลับตั้มมีเสียงไหมครับแฟนคลับตั้มอ่ะ เออ เออ ข้างหน้าพอเข้าใจนะ ไฟไฟข้างหลังมีแรงหยุดเหลืออยู่หรือเปล่าวันนี้ แหมได้ข่าวว่าไปอุ่นเครื่องกันมาก่อนนะครับด้านหลัง ขออนุญาตวางดอกไม้นะครับ เอ่อวันนี้เอ่อแฟนคลับพี่ก๊อฟพี่ตั๊กแตนครับผมคือเวลาตั้มร้องเพลงอะไรเงี้ยสามารถเต้นได้ร้องตามได้เหมือนเหมือนกันนะครับผม โอเคนะฮะ ฮะ ผมไม่เชื่อเพราะหน้าหน้าดูยังไม่น่าจะเป็นลมเท่าไหร่เลยครับผมดูยังหน้าเด็กกันอยู่เลยนะฮะข้างหน้ายังโอเคอยู่ผมว่า วันนี้นะมีเพลงที่เป็นซิงเกิลที่สองของตัวเองนะฮะจะมาร้องให้ทุกคนที่นี่นะครับได้ฟังกันแต่วันนี้ไม่มีแดนเซอร์ครับผมขออนุญาตใช้แดนเซอร์คือพวกคุณได้ไหมฮะช่วยช่วยเต้นเพลงนี้หน่อย ใครใครดู เอ็ม วี เพลงนี้แล้วบ้างครับผม อืม เอาแล้วครับผม เอาแล้วสิทธิ์เดียวกันเริ่มเยอะแล้วครับผม วันนี้เชื่อว่าอาจารย์หรือญาติพี่น้องหลายๆคนของผมคงมาอยู่ที่นี่ไม่ทราบว่าวันนี้คุณแม่ผมมาเชียร์พี่ก๊อตหรือว่ามาเชียร์ผมครับผม คุณแม่ผมอยู่ไหนไม่รู้ แต่ก่อนนี่เลย แม่ผมนี่นั่นไงนั่นไง แต่ก่อนเนี่ยพาไปนั่งดูพี่ก๊อตใช้กล้องส่องทางไกลอ่ะแต่ก่อนนั่งดูเนี่ย วันนี้ดูลูกก่อนนะเดี๋ยวค่อยดูพี่ก๊อตนะโอเคนะ โอเคครับผมจะรักให้รีบจองครับผม